เปิดใจสาวนอนเต็นท์ขึ้นรา เผยเป็นประสบการณ์เที่ยวที่แย่ที่สุด เจอพนักงานพูดไม่ดีซ้ำอีก จากกรณีมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์เรื่องราวหลังเข้าพักที่รีสอร์ทในจังหวัดน่าน แล้วได้พักในเต็นท์กระโจมที่เต็มไปด้วยเชื้อรา เมื่อไปขอพนักงานย้ายเต็นท์กลับโดนต่อว่าและระบุว่านอนไม่ได้ก็เอาเงินคืนไป จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างในโลกออนไลน์ ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น เมื่อวันที่ สาม มกราคม นางสาวอัมพาพร ผู้โพสต์เฟซบุ๊กพร้อมด้วยนางสาววัชราพร ผู้อยู่ในเหตุการณ์ เปิดเผยกับข่าวสดออนไลน์ว่าตนและครอบครัว ได้ไปพักที่แห่งหนึ่งในจังหวัดน่าน ไปถึงที่พักตั้งแต่ช่วง สี่โมงเย็น เมื่อเช็คอินเสร็จก็เดินมาที่เต็นท์ ดูจากภายนอกก็เห็นเชื้อรานิดหน่อย แต่พอเข้าไปในเต็นท์ เห็นเชื้อราเต็มไปหมดเลย มองจากข้างนอกเชื้อราก็เยอะแล้ว ตนก็คิดว่าข้างในอาจจะไม่มี แต่พอเข้าไปข้างในเต็นท์เต็มเลย ซึ่งตนก็กังวลกับการที่ต้องนอนกับเชื้อรา นางสาววัชราพรเปิดเผยต่อว่า ตนจึงเดินทางไปที่เคาน์เตอร์ เพื่อขอเปลี่ยนเต็นท์ แต่พนักงานบอกว่าเปลี่ยนไม่ได้เพราะเต็นท์เต็มแล้ว หรือจะย้ายไปอีกที่หนึ่งที่ไม่ติดริมน้ำ แล้วพนักงานก็พูดมาว่าถ้าพักไม่ได้ก็เอาเงินคืนไป เป็นพนักงานที่เป็นสาวสองที่พูด แล้วมีการถกเถียงกัน ตนจึงพูดไปว่าสภาพแบบนี้คุณจะนอนได้หรือไม่ ก่อนที่เขาจะหลบไปด้านหลัง แล้วมีพนักงานสาวสองอีกคนมาบอกว่าไปพักอีกที่ไหม แต่ไม่ติดริมน้ำ ด้วยเวลานั้นจึงตัดสินใจ พักที่จุดไม่ติดริมน้ำ เพราะถ้าจะให้ลงจากเขาก็ลำบาก แล้วมีผู้ใหญ่มาด้วย จึงตัดสินใจพักที่นี่ แต่ก็อยู่ติดกับห้องน้ำ และมีน้ำไหลผ่านเป็นทางน้ำเลย โดยเต็นท์ใหม่ก็ยังมีเชื้อราอยู่ แต่ไม่เยอะเท่าเต็นท์แรก นางสาววัชรพรเปิดใจอีกว่า แล้วตนก็คุยกันเล่นๆ ถ้าจะนอนก็นอนเลย แล้วรีบตื่น ตื่นแล้วก็ไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องแปรงฟัน ออกมาในสภาพเพิ่งตื่นเลย แล้วค่อยมาหาโรงแรมชั่วคราวอาบน้ำข้างนอก แต่พวกตนทำใจนอนไม่ได้ จึงตัดสินใจย้ายออกในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที การเที่ยวครั้งนี้ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ต้องการ ถือว่าเป็นประสบการณ์ไม่ดีที่สุด ตนอยากจะฝากถึงที่พักดังกล่าวว่าอยากให้ดูแลเรื่องความสะอาด และการบริการ คนที่ไปพักในสถานที่แบบนี้ต้องการที่พักสะอาด ทุกคนอยากไปพักผ่อน พอมาเจอแบบนี้ยิ่งหดหู่ไปเลย เบื้องต้นที่พักได้ติดต่อขอโทษแล้ว แล้วก็ชี้แจงเรื่องเต็นท์ที่มีเชื้อรามาแล้ว และได้ชี้แจงเรื่องได้อบรมพนักงานด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ